สวัสดีครับนะครับ อยู่กับผมนะครับ ร้านสอพ่วงข้างเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ มีสิ่งใหม่ ๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ ก็เป็นเตาเผาถ่าน ผมไปเจอใน YouTube มาพอดีนะครับ ก็เลยทำตามนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ทราบหลักการเหมือนกันครับ ก็ก็จะทดลอง ทดลองดูครับ ข้างๆเขาตัดหญ้านะครับ เสียงดังหน่อย ก็จะทดลองนะครับ ก็ก็คือง่ายๆนะครับ เราจะเจาะ เจาะเพื่อเอาเหล็กตัวนี้นะครับ ลงไปนะครับ เป็นเป็นปล่องไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นท่อควันนะครับ เห็นไหมครับ อ่าตัวนี้จะเอาลงไปด้านล่างนะครับ มันน่าจะเป็นระบบสูญญากาศนะครับ เวลาเรา เราใส่ไม้แล้วมันจะมีฝาปิดข้างบนเนี่ยนะครับนี่ครับตัวฝาปิดนะครับ ไม่ให้อากาศเข้านะครับ ตรงนี้เราก็ ข้างล่างเราจะจุดไฟตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ พอดีผมผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ว่าลักษณะตัวนี้มันเป็นยังไง นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงให้ดูก็ได้ครับ อ่าเพื่อ เพื่อท่านผู้ชมเลยครับ นี่ครับ ตัวข้างล่างมัน ตัวนี้เราจะเชื่อมเชื่อมตายเลยนะครับ ไม่ไม่ให้อากาศเข้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็ก ตัวตัว ตัวตัวปล่องอากาศนะครับ ตัวข้างตัวกลางนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงนะครับ แต่เราทดลองนะครับ ดูใน YouTube มาก็มาทำตามนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เพื่อจะเป็นควันนะครับ ตัวตัวระบายควัน ตัวตัวข้างบนนะครับ ตัวนี้จะอยู่อยู่ในถังนะครับ เพื่อควันจะออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็วิ่งกลับขึ้น วิ่งกลับกลับเข้ารูนี้นะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ อ่ะ เอาไปทำทำดูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ตอนนี้เรากำลังหาฟืนอยู่นะครับ สงสัยอันนี้พี่ชายพี่ชายเขาอยากได้นะครับ ผม แผนกเชื่อมนะครับ ผมก็ แผนกช่างนะครับทำทำอย่างเดียวครับ แต่ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นไง เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ได้ได้ฟืนมาแล้วครับ ได้ฟืนมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาฟืนใส่นะครับ นะครับ ตัวตัวฝาบนมันนะครับ ตัวฝาบนนะครับ จะปิดนะครับ ไม่ให้อากาศเข้าเลยนะครับ นี่ครับ ตัวที่ว่าควันนะครับ เวลาเราฟืนฟืนมันไหม้ตรงนี้นะครับ แล้วควันมันจะเข้าเข้าตรงนี้แล้วก็หมุนกลับไปข้างล่าง แล้วก็ระบายขึ้นมาปล่องนี้นะครับ ข้างบน นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ฟืนให้ดูแล้วก็ปิดให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ นะครับ ไม้เราก็ได้มาเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับ ใส่ไม้ก็เรียงเรียงเรียงเข้าไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูตอนที่เรา เราปิดฝาแล้วก็ จุดไฟดีกว่านะครับโอเคครับ นี่ครับเรามาถึงตอนปิดฝาใส่ไม้เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ยเราใส่ไม้เต็มแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะทดลองนะครับว่ามันจะเป็นเป็นเถ้าไหมครับ นี่ครับ ตัวตัวไม้สดนะครับเขาบอกว่า ถ้ามันใช้ได้ก็คือตัวนี้จะเป็นถ่านเลยนะครับมันจะไม่เป็นขี้เถ้านะครับ ใส่ไม้ให้เต็มนะครับ นี่ครับ ก็ ตัวปล่องควันก็อยู่ข้างในนะครับ ห้ามห้ามเอาไม้อัดนะครับ มา มาปิดฝากันเลยครับ อ๋อ โอเค เนี่ย ถังแบบนี้มันจะมีที่รัดนะครับ มีที่ปิดฝารัดอย่างดีเลยครับถังแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาซื้อมาจากไหน เดี๋ยวเดี๋ยว ไปนั่งพี่ก่อน ขากล่องกระบอกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวออกก่อน เดี๋ยวเอาออกก่อน ให้ฝาปกติมันดีอยู่นะครับเราไปเชื่อมมันนะครับเราตัดผิดแล้วก็เราเชื่อมแล้วทีนี้ฝามันเด้งนะครับ อ๋อเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับปิดมันก็จะสนิทแบบนี้เลยครับ มันมี มันมีที่ล็อกอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ บัดนี้เฮาดินยังใส่ข้างเทิงนะ
อ่ะ
ใส่หูนะ
ดินทรายธรรมดา
มันสิบ่ มันอยู่ล่ะ
ดินทราย ดินทรายธรรมดา แต่แต่ลองลองเบิ่งดินเปียกๆจังซี่ก็ได้
เป็นการทดลองนะครับ พอเราทำเสร็จสับอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นถ่านไหมครับหรือว่ามันจะเป็นเถ้าหมดเลย ป้านนั่น ผมก็ยังสงสัยอยู่นะครับ ว่าไฟข้างในมันจะติดได้ยังไงนะครับ เราเราเราติดไฟข้างล่าง แล้วก็เพื่อให้ถังมันร้อนนะครับ ให้ถังมันร้อนแล้วก็ มันมันต้อง ติดไฟ อืม ต้องให้ถังมันแดงนะครับ คิดว่านะครับ ข้างข้างใต้นะครับ แล้วก็มันถึงจะไปไหม้ อ่า ตัวไม้ข้างข้างในถังนะครับ ขั้นตอนต่อไป เอาสังกะสีนะครับ มาล้อมนะครับ เพื่อเขาบอกว่าเพื่อไม่ให้ถังมัน โดนอุณหภูมิ ไม่ให้ถังมันเย็นนะครับ ให้ให้ถังมันมีความร้อนมากขึ้น นะครับ เขาบอกว่ามันจักพันจักองศานี่ ลวดกับผม เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยพี่จับก่อนนะครับ กล้องก็ร้อนนะครับ ถ่ายตากแดด ขากล้องก็บ่มี อืมเอา อ้อมเบิดเลยบ่
อืม
เอาเกาออกไกลๆด้วยเนี่ย เออโอ้อีกแผ่นนึงคือเก่า เดี๋ยวผมจับอยู่นะครับ เอาดิน ตอนนี้เอาดินกบรอบๆนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาติดไฟนะครับ ด้านล่าง โอ้ควันขึ้นแล้วเว้ย <laughs> อ่า ตอนนี้ไม้ไม้ข้างในยังไม่ติดนะครับ อันนี้เรา ติดไฟด้านล่างนะครับ ไฟด้านล่างเพิ่งติดนะครับ นี่แหละครับก็คือปัญหาเกิดนะครับ ถ้าเราใช้ยางรถมันก็จะเป็นมลพิษแบบนี้นะครับ เราก็มาทำอยู่ทุ่งนะครับ อยู่ทุ่งนานะครับ ห่างจากหมู่บ้านก็ กิโลสองกิโลนะครับ ก็แนะนำจริงๆเลยครับ ถ้าถ้าเราจะทำเป็นชีวิตประจำวันหรือว่าทำบ่อยๆ ผมว่าแนะนำให้ใช้เป็นไม้ ไม้ติดไฟดีกว่านะครับ มันจะ ควันมันจะไม่ ผมเห็นควันแล้วสงสารจังครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะให้ดูตอน อ่า เราคิดว่าไม้ข้างในมันติดแล้วนะครับ ควันมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ
ปล่อยให้เดี๋ยวมันกระดับเอง
หลังจากที่เรา ติดไฟด้านล่างนะครับ นี่ครับตอนนี้ไฟด้านล่างดับแล้วนะครับก็ ตัวนี้ไส้ในมันจะติดนะครับมันจะมีเปลวไฟออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าตัวนี้ก็คืออ่าไม้ข้างในมันติดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ อ่าตัวนี้ใช้เวลานานครับกว่ากว่าไฟข้างในจะติดก็ โอ้โห สี่ห้าชั่วโมงเพราะว่ามันเป็นเตาใหม่ด้วยครับตัวนี้ครับ มันเป็นเตาใหม่ด้วย เนี่ยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับจะมาดูกันนะครับ ถ้าทำถ้าทำใหม่ก็ ต้องต้องอดทนหน่อยครับตัวตัวติดไฟด้านล่างนี่แหละครับกว่าไม้ข้างในมันจะติดไฟนะครับใช้เวลานานหน่อย ถ้าถ้าเป็นเตาที่สองก็น่าจะติดง่ายง่ายขึ้นนะครับนี่อะไรครับ ก็อยู่ทุ่งนา โอเคครับมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับตอนนี้เวลาสองทุ่ม นะ <laughs> ครับสองทุ่มผ่านไป อ่า ตัวนี้มันพี่พี่ชายมาดูน่าจะติดอยู่อยู่ตอนประมาณ หกห้าโมงครึ่งนะครับหกโมงนะครับ จากที่เราทำมาก็ประมาณตั้งแต่ บ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ก็ก็เริ่มติดไฟบ่ายสามโมงครึ่ง สี่โมงนั่นแหละครับ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูถ่านข้างในครับมันจะเป็นยังไง โอเคครับ ไปตอนเช้าเลยครับ ครับตอนนี้ก็เช้าวันใหม่ สายๆนะครับก็น่าจะประมาณสี่ห้าโมงแล้วครับ ตอนนี้ก็เรามาดูเตาถ่านกันนะครับ มาสายหน่อยนะครับหลังจากที่เมื่อคืนมันติดไปแล้วนะครับน่าจะประมาณสี่ห้าทุ่มมันดับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ข้างในนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับมาเรามาแกะกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเอา ไอ้สังกะสีออกก่อนนะครับ เอาเอาออก อืม ดำปิดปี มันดำมันนั้น
ดำสีฟ้า
วอมันดำมัน
แสดงว่าข้างล่างบ่ไหม้เลยนี่
มันดำยาง
ข้างล่างเนี่ยบ่ไหม้เลยแม่นบ่ ข้างบ่ไหม้เลย
มันดำยาง บอมันดำยาง
เอาถ้าถังร้อนมันคือคือสิบ่ไหม้
เนาะ
แม่นบ่
จักครับ ไม่ว่าเบิด โอ้ยข้างเทิงจน ข้างเทิงจนดับปิดปี แสดงว่าข้างล่างมาไหม โอ้ยใหม่ข้างเทิงลงไปข้างล่างนี่เห็น กิ่งไว้เลยเอานอนลงกิ่งไว้เลย เดี๋ยวเราจะเอาเข้าร่มก่อนนะครับมันมันร้อนนะครับ เห็นไหม ข้างดากมันโอ้ยมันใหม่แต่หมองเข้าจูนี่ นั่นเห็นป่ะ มันต้องเห็ดเต่าใหญ่กว่านี้เต่าข้างล่าง ไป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 เบิ่งกันตีนยันไป
โอ้
ใหม่อยู่เด้อผมก็กลัวขากอยู่
ไอ้ไอ้ต้นนั้นก็บ่เห็นแล้วเหรอ
ฮะ
ต้น
เออมันก็จะเป็นกลางต้น ทางมัน เอา พอแล้ว ไปละ ทางคันน็อต เอาตั้ง เอาแกน็อตออกก่อน แซ่บอยู่ผมว่ากินแนวใดแนวนั้น <laughs> เนื้อกระสมัคร
ใส่นี่
อ๋อ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง มันเป็นทานวะ โอ้ย มือดำมาถุงมือเอามากับว่าใส่ เดี๋ยวไปใส่ใส่ถุงมือก่อน
เพื่ออย่างเก่งพ่อจีกระดับ
แล้วมันคือสิมันคือสิบ่ไหม้
พ่อเจ็บบ้างอย่างเก่งพ่อเจ็บ
แต่มันร้อนมันก็ต้อง เอา
บ้างกางเกงมาบ้า
เก่งดำ
ดำ
มันว่าตัว
กางเกงพ่อจีกระดับ เฮ้ย
เอาเปื้อเปื้อคือบ่ขึ้นล่ะ โอ้บ่แม่นยางละลายบ่ เสียมมันงาคือเอ้ย เสียมจก ขึ้นแล้วบ่ อ๋อต่อไปต่อก็อ้อม เฮ้ยเอาเสียมทางคือเก่า งานมันปืน แต่ว่าขังเครื่องนี่มันใหม่อยู่เนาะ เออนี่ดิ มันใหม่อยู่
ใหม่บ่เบิด บ่ได้มาสุมไฟใส่กระดับก่อนหรือเปล่า น่าจะ ได้ครึ่งเดียว น้องมอดลบแก้วกันนะน้องมอด
ทางเขาทางสีทางสีน้ำ ว่าดามมันทางนะ ว่าดามมันทาง ทางคือเก่า
อย่างนั้นละ
เออ เปิดฟ้าทางบ่ได้ อัน มันเป็นยางเลยเหรอ
ต้องเฮ็ดหู
ติดยางต้องเอายางมันออกกันนี่ โอ้มันก็ไม่เบิดปานนั้นต้น เอาได้อยู่ครับได้อยู่เป็นฐานอยู่ แต่ว่าอันที่มาเป็นฐานเบิดบ่หั่นล่ะ โอ้แจมแจมแจม
เขาบอกว่าฐานคุณภาพ
โอ้ยบ่แม่นดอกนะ มันคือเป็นแนว มันเป็นฐานไว้ยะ
เอาบ่
ต้องกระทานอยู่อ๋อ ใช่สนิทบ่
จะจังสิ
ฟังเสียงครับฟังเสียงฐาน ฐานกะ ปองแป้งปองแป้งเลย อืมมันยังเป็นสีใหม่อยู่เลย สีสีถ่านจะไม่ ดำนะครับข้างนอกมันจะเป็นสี น้ำตาลอยู่นะครับ นะครับ แต่ว่าเป็นถ่าน เอาละ เอา เอามอดถือให้หน่อย ถือถือถือให้เห็นพอเลย ถือไว้เออเห็นว่า คุณถือไปใส่พอเอาถือไว้ อาอาจิเท่นี่ไหม เอาถือไว้เออจับไว้ อาจิช่วยพ่อเท่
เอาลอง
ไปมาพี่ เออ ไม่เรื่องไป ใหม่เยอะเนี่ย
บ่บ่เบิดว่ะอืม
ใหม่บ่เลย แสดงว่า บ่ใหม่ถ้าเป็นข้าว
ไม่
โอ้โห
ใช่ป่ะ บ่เบิด
ก็กระทืบ แต่ว่ามันก็เป็นทานอยู่ตัวเป็นเปลือกมันคือบ่ใหม่วะ มันเป็นทานทั้งในอยู่เลย
อ๋อใส่สีนี่แล้ววะนั่น
โอ้บ่แม่นดอกมันเป็นใหม่อยู่ ต้องแกะตัวเลย
แต่ละวัน แต่ละวันมันบ่พอ แต่ละวันบ่พอมันมัน มันมันดับก่อน
สรุปแล้วมัน ยังไหม้ไม่หมดนะครับมันยังเป็นไม้อยู่ บางบางส่วนนะครับบางส่วนก็ เป็นถ่านอยู่ อืม เอาดูกันแค่นี้ครับเดี๋ยว
ต่ออีกทีละ
ยังไงก็ สรุปแล้วคือมัน มันจะมาไหม้ด้านบนก่อนนะครับด้านบนนี้จะไหม้ก่อน แล้วก็ค่อยค่อยไหม้ลงไปข้างล่างนะครับ ผมว่าไฟมันน่าจะเข้ามาปล่องนี่แหละครับ เข้ามาปล่องนี้แล้วก็มามาติดฟืนด้านบนก่อนแล้วก็ค่อยไหม้ลงไปนะ คิดว่านะครับ น่าจะ เผาไปอีกสักรอบสองรอบก็น่าจะโอเคแล้วครับโอเคครับ